แล้วก็แยกกันทำงานนะครับรายละเอียดทั้งหมดก็คงคืบหน้าไปพอสมควร นะครับคืบหน้าพอสมควรเดี๋ยวให้ท่านผู้การนครบาล4นะครับชี้แจงรายละเอียดส่วนการทำงานของไม่ว่าจะเป็นทีมเมื่อวานตอนเช้า โดยด้วยความเป็นห่วงแล้วก็ท่านผบ.ตร.ก็รีบระหว่างบินกลับจากต่างประเทศก็ได้มาเรียกประชุมเมื่อวานตอนเย็นทันที ครับเดี๋ยวให้ท่านผู้การนครบาล4บรีฟสั้นๆนะฮะเดี๋ยวท่านไปอยู่ที่เกิดเหตุ
ช่วงเย็นประมาณ 2-3 ทุ่มเนี่ยจะเป็นช่วงที่คนเดินซื้อของนะครับเป็น
อะไรถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ ว่าไง
แผงเสื้อผ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับ แรงระเบิดก็จะส่วนมากจะออกไปทางถนนใหญ่ ตู้โทรศัพท์จะได้รับแรงกระแทกชัดเจนนะครับ ก็จะเปลี่ยนรูปทรงไป ถัดไปครับ ไปสไลด์ถัดไป พยานหลักฐานไม่ว่าเป็นวัตถุพยานหรืออะไรก็ตามเนี่ยไม่มีความเชื่อมโยงนะครับ เพราะว่าลักษณะของการทำสเก็ตนั้นแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง นะครับ ถัดไปครับ อันนี้ก็เป็นการแบ่งงานในการสืบสวนระหว่าง
ก็ได้ฟังข่าวอยู่แล้วว่าคิดว่า คงจะ ไม่น่าจะใช่จากหลังจากดูการประกอบวัตถุระเบิดแล้วก็ความมุ่งหมาย ซึ่ง ใช้ในภาคใต้จากที่พบเห็นเนี่ย จากการติดตามข่าวนะมันไม่เหมือนกันแต่แน่ๆคือการสืบสวนและพยานหลักฐานมันจะเชื่อมไม่เชื่อมอยู่ตรงนั้นนะ ขอขอบคุณเจ้า
จะมีรถเกิด ประมาณ3 จุด ไอ้พวกที่ยังไม่เก็บ ครับเกิด ตาม ที่วาง ครับ ไอ้ต้นที่ว่านี้ต้น
ครับ
ที่เห็นมาแต่ติดตู้เสื้อผ้า
ติดเสื้อผ้าจะวางราวเสื้อผ้าที่ใส่ มันก็ทำให้บัง วางแผงมันทุ่ม ประมาณ 8 นิ้ว ความ ครับ